Surprise, motherfucker.
เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเช่นเคยด้วยนะฮะ อยู่กับผม XLibrazGamecaster ใน MinezTH อี พี ที่ หก กันแล้วนะฮะ วันนี้เราก็มีจุดหมายฮะ แต่ไม่มีใครเม้นบอกว่าให้ไปไหน เพราะฉะนั้น ผมจะไปตามทางที่ผม ติ๊กไว้ข้างบนแล้วกันนะฮะ สีเขียวก็คือ เอ่อ เครป เครป system นะฮะ หรือว่า เอ่อ ถ้ำที่เป็นระบบระเบียบหรืออะไรสักอย่างนะฮะ โอเคฮะ ไป เครป เคฟ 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 ไม่ใช่เครป เครปนั่นมันขนม cave system นะครับ ก็เป็นถ้ำนะฮะ ซึ่งของในตัวผมนั้นก็จะแจกทั้งหมดนะฮะ ใครที่ดวงดีเจอเปิดกล่องพวกนี้เอาก็เอาไปเลยนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอไปก่อน ยังไม่ให้ ยังไม่ให้ ก็ไม่รู้นะ มีอะไรบ้าง ผมก็ไม่รู้ว่าใช้อะไร ผมให้หมดอ่ะ เดี๋ยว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  ตรงนี้คนมันชุกชุมมาฮะ คนมันเปิดได้บ่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ วิ่งวิ่งวิ่งก่อน วิ่งก่อน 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 เดี๋ยวกดอาหารให้ด้วย ไม่ใช้อะไรทั้งนั้น อ่า ได้ละ ถามว่าทำไมข้อความอะไรผมไม่มีเลย อ๋อ ผมปิดไว้นะครับผม เพื่อ เอ่อ การหลายๆอย่างนะฮะ ซึ่งตอนนี้ของนี่ก็ส่งไปหมดเลยนะครับผม เอ็ม พี สี่ ห้า เจ็ด โอเค มาหมดละ แล้วก็วิ่งกลับไป เอาของในคลังมาฮะ มันเยอะจัด ต้องทิ้งหมด ผมไม่รู้ว่าจะเก็บอะไรไว้อะเดี๋ยว เพราะว่าผมเล่นสไนอย่างเดียว เอ่อ เก็บน้ำไว้อย่างเดียว อาหาร เปเปอร์ เอากระดาษมา เอานมมา ที่เหลือก็ทิ้ง ทิ้งหมดเลยฮะ นี่คือทิ้งนะ เก็บไว้ได้ขวดน้ำ ก็เท่ วิ่ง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  ทิ้งของครับ ทิ้งของ ขยะทั้งนั้น ถูกป่าวะ เอ่อ อันนี้มา โอเค ไปดีกว่า แล้วก็ ไปจุดเขียวกันนะครับผม โอเค ปล่อยคนที่สปาวบนอะไรไป ตอนนี้เวลาจริงนะฮะ สี่ทุ่ม ห้าสิบนะฮะ ซึ่ง เราจะไปกัน แล้วก็ไม่น่าจะใช้เวลาเกิน ยี่สิบ นาที ซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้จับเวลานะฮะ อ่า หลังจากเมื่อกี้ปรับขนาดจอผิดนะฮะ แล้วไปอยู่ตรงนู้นนะฮะ ผมเลยเดินมาตรงนี้นะฮะ เพื่อจะบอกว่าเราจะไปภูเขา ซึ่งบอกไปตอนต้นคลิปแล้วนะฮะ ซึ่งอันนี้เราก็จะเริ่มเดินทางกันเลย ตอนนี้ สี่ทุ่มห้าสิบสอง ไป ไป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  ออกสปาวฮะ ลอยทะเล ผมเอาของไปแค่นี้นะ เพราะว่าผม วี พี การเก้าช่องนะ เคยอธิบายไปคลิปที่แล้วนะฮะ ว่า เอ พี เก้าช่องกับ วี พี สามจุดห้า ช่องต่างกันยังไงฮะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวจะไปซึ่งอาวุธระยะประชิดเราจะพังแล้วฮะ แต่ว่ามัน damage มันเยอะก็ต้องใช้ ซึ่งตอนนี้เราก็ต้องตามสีเขียวไปนะฮะ ซึ่งไกลมาก ใช่ไหม เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ ตอนนี้เราอยู่บวกสองพัน เอ่อ waypoint แป๊บนึงฮะ เราจะไปหนึ่งพันกับลบพันห้า ซึ่งไม่น่าไกลเท่าไหร่ เออ รู้สึก แต่เราก็ต้องรีบไปฮะ เพราะว่าการคนดักยิงฮะ แต่ผมรู้สึกผมไป พี วี พี เยอะแล้วนะ ดูแม็กที่หายไปจากรอบที่แล้วอะ ของก็ไม่มีเพราะว่าแจกเขาไปหมดแล้วเมื่อกี้ไง เอาไปยัดตู้ ยัดตู้เล่น ถามว่าทำไมก็เก็บมาแล้วมันจะใช้ยังไงอะ ถามจริงเพราะมันใช้ไม่ได้ เออ แป๊บนึงนะฮะ ต้องขึ้นบกแล้ว ต้องวิ่งบก วิ่งบกไวกว่า ปึ๊บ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  โอเค let's go วิ่งกระโดดฮะ วิ่งกระโดด อ๋อ เดี๋ยวต้องตัดคลิปเหมือน เอ่อ part ห้า อี พี หนึ่งนะฮะ เพราะว่าถ้าอย่างนี้ก็ ห้าสิบ นาที ยี่สิบสามสิบ นาทีก็มันก็นานไป ซึ่งเราไม่ได้ทำอะไรอยู่ดีๆมา ยี่สิบสามสิบ นาที แล้วฟังผมบ่นอย่างนี้ตลอดทั้งคลิปก็ไม่ได้ เพราะผมก็ไม่มีเรื่องจะพูดเหมือนกัน ทั้งที่ผมว่าพอพูดอะไรเร็วนักหนา เออ ไปเลย let's go เอ่อ ดูสิ ดูสิครับ นี่ห้าทุ่มนะฮะ นี่ห้าทุ่มเมืองไทยนะฮะ แล้วเด็กไม่นอน คุณคิดดูเยอะขนาดนี้นะฮะ เยอะมาก ไม่นอนนะฮะ แล้วนี่เขาไม่รู้ว่าเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ แต่ตอนนี้ผมก็ต้องระแวงแล้วล่ะ ว่ามีคนหรือเปล่าเมืองเนี่ย ขึ้นดิ ชิบหายขึ้น โอ้ ไป เดิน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  แล้วก็เริ่มเริ่มมีคนยิงกันคุยกันแชทกันทักกันท้ากันนะฮะ ซึ่งผมจะไม่ยุ่งอะไรทั้งนั้นตอนนี้ ผมจะไปให้ไวที่สุด ถ้าเจอกล่องก็นิดหน่อย เปิด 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 ผ่านผ่านเปิด เปิด เจอกล่องเปล่าอย่างนี้อิ่มทุกตอนฮะ ผมไม่เคยเจอของดีๆเลย ถามใครบอก เออ ตรงไหนมีโซน drop ดีๆไหม ก็บอกพี่ผมพาไป ก็ไม่เห็นมีใครพา เออ พอจะพาก็พาเข้าห้องคนกาลีน่าแบบ ไมค์ช็อตอย่างเงี้ย เสียงดังอย่างเงี้ย เป็นคุณคุณจะเอามาไหมอ่ะ เขาคนอื่นก็ไม่ได้ยินเสียงคุณไม่ได้ยินเสียงเลย ได้ยินแต่เสียงพัดลม เสียงคลื่นก่อกวน บางทีก็แบบเล่นคนละเกมแล้วเข้ามาในห้องอะไรแบบเนี้ย ผมเคยเข้าไปอยู่ห้องพวกคนพวกนี้อยู่นะ อืม ถ้าจะมาก็ต้องมาอัดห้องผมอะ แต่เขาจะมาหรือเปล่านั่นอีกเรื่องนึง เมื่อกี้ที่เสียกระสุนไปเยอะๆ เพราะมีประเด็นกับฮีโร่ฮาร์ดกับคนในเซิร์ฟส่วนใหญ่ รู้สึกจะหกเจ็ดคนนะฮะ หลอกผมไม่ยิงไง แล้วมา แล้ว แล้วจะมาโมโหผมก็ไม่ได้นะ เพราะคุณหลอกผมยิง เออ เนี่ยผมออกไป เออ บอกจะให้ของ ไม่น่าเชื่อคนง่ายเลย โดนลุมยิงฮะ อ่า คาพงกำลังจะโยนของให้ ที่เหลือ ลุม ลุมกระทืบเลยฮะ โป๊ะปะโป๊ะปะว่าตายฮะ ดีนะมี วี ไอ พี ไม่มีนี่สวย ก็ต้องว่ายน้ำกันอีกนานนะฮะ ซึ่งก็จะบวกพันห้าแล้วก็พันห้า เอ้า มันก็ไม่ไกลนี่หว่าแป๊บนึงนะ waypoint เอ่อ หนึ่งพันหนึ่งร้อยกับลบพันห้าโอเค บวกหนึ่งพันหนึ่งร้อยกับลบพันห้าก็อยู่ประมาณแปด แปดเก้าร้อยบล็อกนะฮะ ก็ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่ สำหรับจากตรงนี้ไป สำหรับทุย สำหรับจาก spawn มาที่นี่นะฮะ ซึ่งผมดูจาก map นะฮะ ก็เข้าไปดู map นะฮะ ครั้งที่สองก็ มันก็จะมี เอ่อ รายชื่อ item rare ๆเยอะอยู่ฮะ ตอนนี้อยู่บวกพันแปด เฮ้ย จริงอะ เฮ้ย บวกพันแปดมาในนี่ไม่ใช่เหรอ อ๋อ บวกพันแปดคนละที่ฮะ อันนั้นมันบวกแล้วบวกต่อ อันนี้เราไม่ได้บวกต่อนะฮะ นี่ฮะ ขึ้นแล้ว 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 โอ้โห เจอใกล้มากครับ คลิปนี้ผมจะเป็นคลิปที่สั้นน่าดูก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ เพราะว่าผมไม่รู้จะไปที่ไหนจริงๆ เพราะไม่มีคน request มา แล้วก็ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงนะฮะ ถ้ามีคน request มาผมก็จะไปอยู่ แต่อันนี้ไม่มีเลยนะครับ ผมก็วิ่งไปตามทางผม ผมก็ดูแผนที่ถ้ากล่องเหลืองเยอะผมก็ไป พยายามถามคนก็ไม่มีใครตอบสักคนนะครับ พวกเล่นเก่าๆ สงสัยจะห่วงที่ฮะ ไปซอมแลนด์คนดักยิงร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนครับ เดินดูหมู่บ้านนี้ก่อนมีอะไรไหม โอ้โห รู้เลย ชัดเจน มี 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 มีก็พี่ลึกอะอะ อะ มีก็พี่ลึกอะ ทำทำไม ทำทำเพื่ออะไรไอ้ตรงเนี้ยฮะ เออเว้ย วิ่ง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  ปึ๊บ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  ขึ้น เจ็ดร้อยเมตร เจ็ดร้อยเมตร ปึ๊บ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  นี่คลิปยังไม่ถึงสิบนาทีเลยนะ ผมตัดเป็นสิบนาทีเลย เออ อย่างนี้ไม่ต้องตัดก็ได้ เพราะ part หนึ่งผมกะประมาณสักยี่สิบนาที นี่เจ้าแกะน้อย ได้ยินฉันไหม ไม่ได้ยินนะ หูตึง อ้าว มาทำ ไม่ได้ยินแล้วตอบทำไมวะ โอ้โห เออ มันต้องได้ยินดิ ถ้าไม่ได้ยินมันจะตอบเรายังไงวะ อ้าว แกะกวนว่ะ กลับไปฆ่าดีไหมเนี่ยฮะ กระสุนเต็มกระบอก เอ้า ทำไมมาเมืองทะเลทรายอะ ที่เราจะไปไหนกันแน่ ทำไมมันผ่านเมืองทะเลทราย โอ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้อะไรขึ้นโผล่แวบหน้าจอสีขาว อ๋อ ไม่มีอะไร คอมผมเป็นรวนนะ ชอบรวน คอมผมเป็นอะไรไม่รู้ เวลาเล่นเกมแล้วชอบพับจอเองนะฮะ พับจอนี่เฉพาะเป็นพวกเกมเกมใหญ่ๆ ฮอนเคาน์เตอร์อะไรอย่างนี้ เฮ้ย อะไร มีอะไรไหม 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 เปิดหน่อย มีโพชั่นเฮลไม่ใช่ของตัวเอง โอ โอเอซิสฮะ โอเอซิส เฮ้ย เฮ้ย เมื่อกี้เหมือนเห็นชื่อคน ไม่น่าใช่หรอกมั้ง ไม่มีใครไปที่เดียวกันกับเราหรอก ตรงนี้เราไม่ต้องไปสนฮะ ที่กากาดูไว้อย่างเดียว แต่ไม่ต้องมาฮะ ไม่ไม่ค่อยมีอะไรหรอกเมืองทะเลทรายอ่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นโอเอซิส แล้วก็อะไร เอ่อ อาหารนิดหน่อย ปืนก็เยอะนะฮะ แต่ปืนเยอะนะฮะ พวก เจ็ดร้อยห้าสิบ ถ้า slash warp เอ่อ ไอเนี่ย spawn อันที่สองอะฮะ แล้วเดินมาเรื่อยๆ ป้อมนั้นอะ ผม drop ปืนได้ประมาณแปดกระบอกฮะ เป็นปืนกลอะ ไอที่ผมเอาไปโยนทิ้งในถังขยะ พร้อมแม็ก แต่ว่าก็ไม่รู้แม็กอันไหนเป็นอันไหนอะ ก็เลยต้องทิ้งหมดเลย ขี้เกียจไปดูในสารานุกรมแม็กนะฮะ ข้างบนเนี่ย เพราะว่ามันข้างบนร้านขายของเพราะมันยากนะ อีกสองร้อยเมตรเท่านั้นถึงแล้ว ถึงแล้ว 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 อ้าว เสียงหมดนะฮะ หมดตั้งแต่ อี พี หนึ่ง จริงๆ เสียงผมหมดตั้งแต่ อี พี หนึ่ง แล้วเนี่ยอัดรัวๆ วันหนึ่งประมาณสอง part อะ เอาง่ายๆอะ วันหนึ่งผมอัดสองตอนสองตอน เออ ผมก็วิ่ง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 ใส่อย่างเดียวเลยเนี่ย แล้วเวลาผมไม่อัดคนก็จะชอบมาถามว่าพี่อัดอยู่เปล่า แต่ว่าเวลาผมอัดไม่มีใครมาถามฮะ ก็เงียบปกติ แล้วพอคนมีคนทุยจะพูดผิดอะไรนักหนา พอไม่มีคนมาถามเขาก็จะเงียบแปลกๆ เฮ้ย ถึงทางเข้าแล้วเหรอ เฮ้ย เฮ้ย ใช่ด้วย เฮ้ย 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 ถึงแล้ว เฮ้ย อย่าเจอคนยิงนะ โอ้นี่ก็ห้าทุ่มแล้ว ถ้ำนี้เคยมาฮะ พี่ผมเคยพามาถ้ำนี้ อ่า เราเหลือเวลาแคสกันอีกสิบกว่านาทีนะฮะ ก็จะไม่ให้เกิน part หนึ่งสามสิบนาที ถามว่าทำไมไม่ให้เกินสามสิบนาที แค่ยี่สิบนาทีอ่ะ ยี่สิบห้านาที ยี่สิบสามนาทีอ่ะ ผม render คลิปเป็นชั่วโมงนะฮะ อ่าฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะลงไปข้างล่าง เดี๋ยวจะไล่ ไล่ดอกตรงนี้แล้วกัน มีกล่องไหมอ่ะ หากล่อง หากล่อง อันนี้ไม่ใช่ จะตามทางอ่ะ ไป ไปซ้ายก่อนแล้วกันนะ ไปซ้าย ไปซ้าย หากล่องฮะ หากล่อง หากล่อง มีกล่องไหม มีกล่องไหม โอ้ย ไอจำตรงนี้จำได้ไม่มีกล่อง เมื่อประมาณสักเดือนที่แล้วนะฮะ ผมมาตรงที่เนี่ย แล้วก็มาตายรัวๆนะครับผม ก็มามั่งไม่มามั่ง เออ ตอนนี้ผมรู้สึกจะติดเกมนี้แล้วแหละ เพราะไม่มีเกมจะเล่น นี่เราเดินทางตรงลงมานะฮะ ไม่มีกล่อง เอ้า ไม่มีกล่องเลยเหรอ แต่ก่อนตรงนี้มีสามกล่องสี่กล่อง กล่องหายหมด อ้าวแล้ว what the ในนี้ก็ไม่มี มันมีตรงไหนมีกล่องบ้างอะ มันไม่มีสักที่อะ ไอหมู่บ้านนั้นไม่มีแน่นอน เดี๋ยวค่อยไปดูใหม่อีกรอบหนึ่งนะฮะ แล้ววิ่งหากล่องก่อน มาตั้งไกลไม่มีอะไร โอ้ เขาทุบกล่องทิ้งหมดเลยเหรอ จริงๆรูทมันไม่ต้องทุบกล่องทิ้งนะ รูทอะ plugin รูทมันไม่ต้องทุบกล่องทิ้งนะ แค่ถ้ารี plugin ใหม่ กล่องมันก็ไม่ bug กล่องมันหายไปเลย แต่ไม่รู้ปล่อยไอ้นี่ เฮ้ยทำไมมีซอมบี้ตายอ่ะ โอ๊ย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 แบบไม่โหลด เห็นไหมเห็นไหม เอ่อ ทำไมมีซอมบี้ตายอ่ะ ทำไมมีเนื้อเน่าที่ยังไม่ถูกรีพื้นที่ไป แสดงว่ามีคนเพิ่งมา งั้นเราก็ต้องเตรียมตัวแล้ว มีคนเพิ่งมาไม่ใช่แบบ มีบ่อยฮะ แบบเอาตัวเข้ามาเนี่ย เก็บของแล้วออกเกม เก็บของแล้วออกเกม แล้วเจอทุกที่ ใครก็ทำ ใช่ไหมล่ะ ง่ายดี เก็บของเสร็จออกเกม เก็บของเสร็จออกเกม ไม่เจอกล่องสักกล่อง โอ้โห ถ้ำเบลเลอร์บัลล่า นี่ระบบถ้ำ มีอันเดียวเนี่ย เออ ปล่อยเข้าไปเถอะ ตอนนี้ไม่มีกล่อง ผมเซ็ง เซ็งมาก เดินมาทั้ง ทั้งหมดไม่มีกล่องเลย คือเพื่ออะไร คือเดี๋ยวนี้กล่องน้อยมาก ขอบอกแอดมินเลยนะ กล่องน้อยมากครับ น้อยแบบ น้อยเกินอ่ะ คือคุณจะเปอร์เซ็นต์ drop น้อยอะไรก็ช่างอ่ะ แต่ขอจำนวนกล่องเพิ่มได้ป่ะ เพราะมันหมดแล้วอ่ะ เนี่ย มันคือหมดแล้วอ่ะ คือไม่มีอะไรอ่ะ เนี่ย ไม่ต้องมานะฮะ ถ้าไม่รู้ว่ายังไงอ่ะ แต่อย่าเพิ่งมาแล้วกัน เพราะว่าหลังคลิปนี้ลงไปสักหนึ่งเดือน หรือไม่ก็อาทิตย์สองอาทิตย์นะฮะ ค่อยมา เพราะว่าถ้ามาตอนนี้ไม่ได้อะไรแน่นอนนะฮะ แต่กล่องสีเหลืองนี่ขึ้นเต็มพื้นที่เลยนะฮะ จริง เอา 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 กดอะไรผิด ไม่มีฮะ ไม่มีแน่นอนโซนเนี่ย ไม่มี ผมรับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ไม่วาง ไม่วางแล้วก็โอเคนะฮะ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นที่กล่องโล่งอีกแล้วนะฮะ ซึ่งจะกล่องจะโล่งอะไรเนี่ยนะคือแบบไปสามที่อะดูคลิปฟังคลิปผมใช่ไหม ผมเดินเดินมาเข้าไปตรงไหนกล่องก็ไม่มี ลดเปอร์เซ็นต์ ลดถุย แอดมินลดเปอร์เซ็นต์ drop อ่า ถ้า ถ้าดูคลิปผมอะลดเปอร์เซ็นต์ drop นะฮะ แล้วก็เพิ่มจำนวนกล่องยังจะดีกว่านะครับ เพราะว่าวิ่งมาอย่างนี้แบบเสียอารมณ์มากอะคุณคิดสภาพนะ เดินมาตั้งไกลอะเราไม่ได้อะไร เพราะผมไม่ซี ผมไม่ซีอยู่แล้ว เออ ผมยังไงก็ได้ แต่คนอื่นนะฮะ เออ คนอื่นนะ ของผมมีสปอนเซอร์คอยให้อยู่แล้วของอะ ไม่ใช่แอดมินหรอก ไม่ใช่ แต่เป็นเด็กเทพนะฮะ <laughs> พูดว่าเขาเป็นสปอนเซอร์ก็ไม่ได้หรอก เพราะว่าเขาแค่ให้เฉยๆฮะ ของปืนอะไรอย่างนี้ผมก็ได้มาจากกิจกรรมที่เขาสุ่มแจกนะฮะ ก็ part นี้ก็จบสั้นๆเลยนะฮะ พูดเลยว่าจบสั้นมาก แล้วก็ไม่มีอะไรด้วย ของไม่มีให้ลุ้นอะไรเลยนะฮะ ซึ่งไม่มีอะไรเลยอ๋อ ป้ายก็เขียนแล้วว่ามันมีกล่อง แต่ทำไมอ่ะ ทำไมต้องเอาออก อัปเดตเหรอ เกี่ยวไหม ไม่เกี่ยว ไม่รู้ ผมไม่รู้อะไรทั้งนั้น ผมไม่ใช่แอดมิน เพราะฉะนั้นนะฮะ โอ้ โอ้ย เพราะฉะนั้นนะฮะ ก็ต้องไปทางอื่นนะฮะ ซึ่งเราไม่รู้ ผมไม่รู้เลยว่าจะไปทางไหน จริง ไม่น่าล่ะ ไม่มีคนมาเลย โอ้โห มันไม่มีอะไรนี่เอง ไอ้ที่ใกล้ๆนี่ไม่มีเกาะ แสดงว่าต้องไปประมาณเฮลทีใช่ป่ะ ต้นไม้นรกอ่ะ ใช่ไหม ต้องไปเฮลทีเลย เรือโจรสลัดไกลๆอย่างนี้เหรอ ก็ไปได้ ถามว่าผมไปได้ไหมผมไปได้ แล้วคนอื่นไปได้เปล่า โดนดักยิง หน้า safe zone โอ้โห ตอนนี้อาจจะมี เดี๋ยวลอง เฮ้ย ลองกลับไปดู เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ เปิดก่อน เปิดก่อน multi setting show chat show slash warp คามิ อ่า เอ้า เขียนคามิผิด มีตัว พี เฉย เอ้า คามิ โอเค รอสิบวินะ รอสิบวิ รอสิบวิ อย่าเพิ่งยิง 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 ไอ้ลมๆ เฮ้ย ผมชอบเวลาซูมจริง มีกล้องเนี่ย โอเค อ่า เราจะไปถ่ายคนดัก safe zone นะฮะ ว่าจะมีหรือเปล่า เย้ จะดูว่ามีคนดัก safe หรือเปล่าฮะ ป้าย ขึ้นไป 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 อ่า คุณออมนะฮะ ผมรู้สึกเหมือนเขาเอาตัวมา on ทิ้งไว้เฉยๆอ่ะ ตรงเนี้ย คือเนี่ย คนไม่ค่อยจอยอ่ะ คนเริ่มออกเอาแล้ว เพราะว่ามันดึก พ่อแม่ก็ไล่นอนฮะ ตามระเบียบนะฮะ โอ้ย นี่ก็ สักห้าทุ่มหกนาที ซึ่งห่างจากเมื่อกี้ยังสิบ ไม่ถึงสิบนาทีเลยด้วยมั้ง ใช่ป่ะ คลิปเนี่ย ตอนเนี้ย ผมว่านะ ไม่ถึงสิบนาทีเลย ซึ่งผมดูเวลาจากอันนี้ แล้วก็เวลาที่ผมกดอัดคลิปนะฮะ ไอ้โกสทีวี คุ้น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  อ่า โกสทีวี ใช่ ใช่ พึกบอก พอ เอาตัวลื้อหาย ลื้อกอ อ่า โกสทีวี ใช่พึกไหม ถ้าใช่นะฮะ แสดงว่าเขาคือ Gamer โกสทีวีนะครับผม อ่า เดี๋ยวลองดูก่อนว่าใช่เขาไหมอะ แล้วใจจะได้มาเล่นด้วยกัน ผมจะได้ friendly ไม่ต้องยิง ใครไม่รู้จักก็ยิงนะฮะ บางทีอะ เออ ไม่ได้รู้จักกันนี่ ยิงดิ โอ๊ย ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย Video setting normal เจ็ดช็อต เอากระดูกมาด้วย โอ้เอ้ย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  เดี๋ยวตก หืม เฉียดตก มัวแต่อ่าน เกือบตกฮะ โอ้ย คลิปนี้ไม่มีอะไรเลยนะฮะ บอกเลย ไม่มี ไม่มีอะไรจริงๆเนี่ย ผมอยากจะพูดเลย แบบเซ็งมาก ไม่มีอะไรจริงๆ แม้แต่กล่อง ยิ่งกว่าอาหารว่างฮะ ผมนี่โคตรอิ่ม อิ่มไปห้าปีเลยฮะ เจออาหารโคตรจะดับเบิลว่าง โอ้ ของของผมหายในพริบตา โอ้ my god <laughs> ของที่ใส่ไว้หายหมดในพริบตา โอ้โห อย่างไวอ่ะ โอ้โห โอ้โห อย่างไว อะไรเอ่ยไว เฉลย คุณเล่น ไม่ว่าเปิดกล่องเล่นๆอย่างนี้เหรอ แล้วก็แบบเปิดเปิดเออเออปื๊ดปื๊ดปื๊ดอะไรอย่างเงี้ยเหรอ มันไม่น่าใช่นะ เออเอาอาหารเก็บไม่เก็บ เอาไม่เก็บโอเค อาหารผมไม่ได้ใช้
คลิป
อะไร
อืม เจ้าคนที่อัดคลิปมัน อะไรอ่ะพ่อใครใจร้าย
ไม่ใช่ครับผม ผมคนผมตัวปลอมครับ ไม่ใช่ตัวจริงฮะ
แล้วใครอัดคลิปใครใจร้าย
ต้องมีไทยแลนด์นะ
พ่อไปว่าเขาทำไม พ่อไปว่าเขาไหม
อะไรอ่ะ เขาหิว Zero Heart ปล่อยเข้าไป
พ่อ พ่อ
หิวกระสุนปืนไง ท้าทายผมอ่ะ ไหนบอกจะล่าผมไง
พ่อไป ด่าเขา
บอกจะล่าผมอ่ะ
เนี่ยจะจะล่าเลย
ไม่ไหว เออ iron เฮ้ย iron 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 นี้ มา ปืน พวกปืนนี่ magnum ห้าร้อย โอ้ มีกระสุนพอดี เดี๋ยวทิ้งไปแล้ว โอเคครับ คลิปนี้ก็ต้องจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม แล้วก็ เจอกันใหม่ ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับผม อ้าว พี่จ่าสวัสดี สวัสดีน้อง อ้าว แค่นี้เหรอ โอเค ไป บ๊ายบาย